ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย
ขอบพระคุณมากๆนะครับที่ติดตามชมรายการของเราเราจะมอบทั้งสาระประโยชน์และก็ความบันเทิงให้กับท่าน
ครับ
ในเรื่องของสาระประโยชน์ของเราในวันนี้ ถ้าท่านเคยได้ยินเขาพูดกันว่า บริโภคโซเดียมมากๆไม่ดีนะ
อ่า
โซเดียมมันอยู่ในอาหารอะไรโซเดียมมันคืออะไร
อ่า
ครับ
และบริโภคมากยังไงและอะไรเมื่อไหร่จะพอ
ครับ
วันนี้เราจะพูดเรื่องโซเดียม
ครับ
เราจะพูดเรื่องโซเดียมกัน แต่ก่อนจะถึงตรงนั้น
ฮะ มีคำถาม
<coughs> ครับ
มีปัญหาทุกคนเกิดมาเพราะกับคำปัญหา
โอ้โห
ครับ
นะฮะบอกเลยว่าบางคนเจอปัญหาหนักปัญหาเล็กปัญหาเบาแต่ละคนไม่เท่ากันคุณนะ
ครับผมใช่ครับ
ปัญหาเล็กของเขาอาจจะเป็นปัญหาใหญ่ของเรา
ใช่
ปัญหาใหญ่ของเราอาจจะเป็นปัญหาเล็กของเขา
ใช่
ครับ
คุณผู้ชมครับ ทุกปัญหามีทางออก
นี่
ครับ
ถ้าคุณหาทางออกไม่เจอ
นี่
ให้ไปออกทางเข้า
โอ้โหเข้ามาตรงไหน
บ้าเหรอ
มันเข้าตรงไหนก็ออกตรงนั้นแล้วจะเจอโอเค
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ผมกับไอ้อา
ครับ
เราสองคนเป็นเพื่อนรักกัน
ครับ
เป็นเพื่อนรักเพื่อนตายเพื่อนกินเพื่อนซีกันเลยครับ
ครับ
แต่เชื่อไหมครับเราสองคนเป็นแบบนี้ฮะ ไอ้อาบอกว่ามึงรู้ไหม ถ้าคืนเนี้ย กูฝันได้กูจะฝันว่าเป็นแฟนกับเบลล่า
โอ้
โอ้โห
หวังสูงซะด้วย
ผมบอกว่าส่วนกูอยากตื่นมาแล้วมียาย่ากุมมืออยู่ข้างๆ
โอ้โห
โอ้โห
ผ่านณเดชน์ให้ได้ก่อน
ไอ้อาบอกว่ากูฝันว่ากูจะถูกรางวัลที่หนึ่ง3 งวดซ้อน
โอ้โห
โอ้โห
ผมบอกว่า กูอยากตื่นนอนมาแล้วมีเงินเดือนละ300,000
โอ้โห
ไอ้อาบอกกูฝันว่าเมียกูจะเลิกจู้จี้ขี้บ่น
เฮ้ย เริ่มหรือเลิก
แต่ เลิก
เลิกโอเค
กูฝันว่าเมียกูจะเลิกจู้จี้ขี้บ่นผมบอกว่ากูอยากตื่นขึ้นมาแล้วไม่มีเมียว่ะ
โอ้
อันนั้นไม่ต้องมานั่งกังวลเรื่องจู้จี้คีย์บอร์ดไม่นั่งกังวลเรื่องการหาเงิน
ไม่ต้อง
ไม่นั่งกังวลเรื่องการใช้เงิน
ขอแค่ไม่มีเมีย
ครับ
แล้วก็ไม่นั่งกังวลเรื่องการใช้ชีวิตเลยแค่ไม่มีเมียเท่านั้น
ใช่ครับ ถูกต้อง
ใช่
แล้วจะมีไหม
เอ้ยไม่มี
ไม่มีมีไหม
มี
มีแล้ว
มีไปแล้วเห็นไหมล่ะ
ครับ
คนพูดเหรอครับ
มีไหม
ฮะ
คนพูดเหรอฮะ
โหมาจนป่านนี้ ไม่น่าถามเลยมาจนป่านนี้แล้ว
ครับ
ท่านครับ ปริมาณโซเดียมในอาหารปัจจุบันคนไทยนี่มีพฤติกรรมในการบริโภคเกลือหรือว่าโซเดียมเนี่ยสูงซึ่งผมก็แปลกใจมาก
ครับ
คำว่าที่สูงนี่คือ 2-3 เท่าของปริมาณที่ร่างกายต้องการนะฮะ
ครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะโดย 70% นี้มันจะมาจากเครื่องปรุงอาหาร
ครับ อ่า
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้อ้อจะมาบอกว่าไอ้การกินอาหารเนี่ยมันต้องอะไรยังไง
คือทีนี้มาดูนะครับการกินอาหารที่มีโซเดียมสูงนะฮะคุณผู้ชมครับมีผลเสียทำให้ความดันโลหิตเนี่ยสูงครับ
อ่า อ๋อ
เพิ่มการรั่วของโปรตีนในปัสสาวะด้วยและยังมีผลต่อไตโดยตรงครับ
ใช่ ครับ
ทีนี้เรามาดูนะครับว่าการเทียบปริมาณของโซเดียมในเครื่องปรุงต่างๆต่อสัดส่วน1ช้อนชานะครับแต่ละอย่างมีอะไรบ้างมีโซเดียมเท่าไหร่มาดูที่เกลือก่อน
อ่า ครับ
1 ช้อน
เกลือ
เกลือ 1ช้อนชามีโซเดียม
ชา
2,000 มิลลิกรัมครับ ผงปรุงรสนะครับ1ช้อนชามีโซเดียมอยู่500 มิลลิกรัม
อ่า
ผงชูรสนะครับ1ช้อนชานะครับมีโซเดียมอยู่490 มิลลิกรัมครับซีอิ๊วขาวมีโซเดียม460 มิลลิกรัมน้ำมันหอยนะครับมีโซเดียมอยู่450 มิลลิกรัม
โอ้
น้ำปลามีอยู่400 มิลลิกรัมซอสปรุงรสนะครับมีโซเดียม400 มิลลิกรัม
ครับ
ซอสพริก220 มิลลิกรัมและซอสมะเขือเทศ140 มิลลิกรัม มีโซเดียมหมดทุกอันเลยนะ
อ๋อ โอ้ย
มีโซเดียมหมดทุกอันเลยทีนี้เรามาดูในตัวอย่างของอาหาร
ครับ
ที่มีโซเดียมสูงนะครับ
อะไรบ้าง
สมมุติเราทำน้ำปลาหวานสักหนึ่งถ้วยคือน้ำปลาหวาน1ถ้วย100
ครับ
กรัมที่ว่านี่เราใส่กุ้งแห้งใส่นู่นใส่นี่มันมีโซเดียมอยู่ด้วย 5,900 มิลลิกรัมครับ
เยอะมากเลยนะครับ
ฮะ
ในหนึ่งถ้วยที่เรากิน
ในหนึ่งถ้วยและถ้วยนี้แค่100 กรัมเองนะทีนี้มาดูน้ำพริกกะปิไหม
ครับ
เออ
น้ำพริกกะปิ1ถ้วยมีโซเดียม 2,250 มิลลิกรัม
มาผมเกทับเลยปลาเค็มดีกว่าเราชอบกิน
ครับ
ปลาเค็มปลาเค็มปลาเค็ม
ปลาเค็ม ปลาเค็มแค่100 กรัมนะไม่ใช่มิลลิกรัมนะอันนี้ไม่ใช่
ครับ
100 กรัม
กรัม
100 กรัม
จะมีโซเดียม
โอ้โห
5,327 มิลลิกรัม
1 ขีดนี่นะ
1ขีดนี่แหละ
คุณพระ
งั้นผมตามมาเบาๆกุ้งแห้งแบบมีเปลือก
อ่า
100 กรัมมีโซเดียม 3,240 มิลลิกรัมโอ้โห
อ้วกจะแตกตายเลยนะที่เห็นอยู่เนี่ยนะที่เห็นอยู่เนี่ยนะแล้วยังมีตัวอย่างพุทธพูดเป็นอาหารขึ้นมาก็เลยขอเกทับบ้าง
<laughs> ครับผม
ข้าวผัดครับ
ข้าวผัด
ท่านกินกันทุกคนอยู่แล้วข้าวผัด
ครับ
ข้าวผัดกินข้าวผัดกิน
กระเพราไข่ดาว1จาน
ครับ
มีโซเดียม 1,200 มิลลิกรัมครับ
โอ้เพราะมันมาจากซอสต่างๆด้วยนะ
ใช่อ่ะส้มตำอ่ะ
ส้มตำปูดีกว่าส้มตำปูเป็นส้มตำไทยใส่ปูอ่ะ
ตำไทยปู
1 จานมีโซเดียมเท่าไหร่รู้ไหม 1,200 มิลลิกรัมครับ
ผักกาดดอง1กระป๋องมี 1,720 มิลลิกรัมครับ
โอ้โห
มะละกอเค็มอบแห้ง100 กรัมมี 4,460 มิลลิกรัม
อ้วกจะแตกตายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เขากลัวกันนักกลัวกันนะ 1,100 ถึง 1,800 มิลลิกรัมต่อซอง
อืม
ไข่เค็มครับ480 มิลลิกรัมต่อฟอง
ไส้กรอกหมู1ไม้ขนาด30 กรัมที่เรากินกันอร่อยมีความสุขเนี่ยนะ350 มิลลิกรัม
แล้วมาดูที่แฮม100 กรัมมี876 มิลลิกรัมครับ
อืม
ทีนี้เราจะลดการบริโภคเค็มแบบนี้ได้ยังไงบ้าง
ครับ
วิธีการนะครับคือไม่ปรุงรสตามใจชอบนะครับคุณผู้ชมครับและเลือกรับประทานอาหารสดหรืออาหารที่ผ่านการแปรรูปน้อยที่สุด
ครับ
การกินโซเดียมนะครับไม่ควรเกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อ 1 วันนะครับ เพื่อให้ช่วยลดการเสี่ยงต่อการเกิดโรคต่างๆลดความเสี่ยงที่เป็นโรคหัวใจได้ 10% เลยนะครับ
ลดปัญหาหลอดเลือดอุดตัน 13%
ครับผมแล้วก็ยืดอายุของไตเราด้วยไม่เสี่ยงต่อการเป็นโรคความดันโลหิตสูงและโรคร้ายอื่นๆครับ
และเขาบอกว่าวันหนึ่งไม่ควรกินเกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวัน
2,000 ครับ
ไม่มีทาง
แค่กินไอ้นี่เข้าไปชิ้นเดียวก็อ้วกแตกเป็นเลือดแล้ว
ส้มตำนี่ก็ออกเป็นพันแล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่ทำไมเขาถึงได้บอกว่าเราต้องระวังเรื่องราวเกี่ยวกับโซเดียมท่านต้องศึกษา
โอ้ ครับ
เวลาศึกษาแล้วเข้าใจมันซะท่านจะได้ฉันกินแค่นี้เองไอ้แค่นี้เองล่ะมันเกินไปซะแล้ว
ใช่ครับผม
เพราะว่าในอาหารทุกชนิดเดี๋ยวนี้ใส่หมด
ใส่
ใช่
เพราะอะไร
หมดใส่หมด
รสชาติมันดีขึ้น พักตรงนี้สักครู่พบสิ่งที่น่าสนใจก่อน แล้วพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ หมูย่างใบชะพลูครับ มันเป็นอะไรที่อร่อยจริงๆท่านผู้ชม
มันจะหอมตัวใบชะพูเกิดจากการย่างนะคุณผู้ชมแล้วหมูก็หนุบหนึบพอดีคำเลย
หมูคุณดีจริงๆถ้าเกิดเขาเอาตอหม้อ178ออกเธอจะยอมไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ครัวคุณต๋อย